อ่าพูดถึงห้องค่ะมี่ห้องสี่มุมซ้ายแต่ว่ามี่ไปมีประสบการณ์อยู่ ห้องขวาชั้นเก้าค่ะ ในโรงพยาบาลรามา ห้องห้องนั้นเต็มไปด้วยประสบการณ์ประสบการณ์ใหม่ในชีวิตของมี่เลยค่ะ ถ้าครอบครัวไหนได้เจอกับคนที่เจ็บป่วยอยู่จะเข้าใจเรื่องที่มี่พูดทันทีเลยค่ะ หรือว่าคุณแม่ท่านนี้อาจจะทราบเรื่องเลยนะคะ ว่าความเจ็บป่วยมันทำให้คนรอบข้างมีความทุกข์มาก มี่มีคนไข้ที่ต้องดูแลแล้วมี่ใช้ชีวิตอยู่บนนั้นนะคะ ห้องนั้นให้ความรัก ห้องนั้นให้ความทุกข์ ห้องนั้นให้ความสับสน ห้องนั้นให้สอนชีวิตมี่หลายเรื่องมากๆ และมี่ได้อยู่กับตัวเองค่ะ มี่ได้ฟัง และได้เห็นว่าในอนาคตมี่จะต้องดำเนินชีวิตแบบไหน เพื่อมี่ให้เพื่อให้ตัวมี่เองไม่ต้องเจอแบบที่คนไข้กำลังเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความทุกข์ของเขา นอกเหนือจากนั้นมี่ได้มิตรภาพค่ะ เป็นเรื่องที่มี่คาดไม่ถึงเลยค่ะ มี่ได้ความรักจากพยาบาล พี่ๆพยาบาลนะคะ ที่มาปลุกมี่ตอนเช้า แล้วก็มาแปะสติกเกอร์ตอนที่มี่ต้องการนอน คุณมี่จะเอนหลังเหรอคะ ใช่ค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ เมื่อคืนสี่ชั่วโมงคุณเข้าทั้งคืนเลยอะค่ะ คุณมี่ครับ พยาบาลอยู่ข้างหน้าเต็มเลย อยากถ่ายรูปลง ติ๊กต็อก ค่ะ ได้ค่ะ ขอห้านาที มี่ต้องไปรื้อเสื้อผ้าจากชุดนอนเปลี่ยนเป็นนี่คือชุดที่ดีที่สุดแล้วที่มี่เลือกได้ ไม่เคยแต่งตัวไม่เข้ากันมาก่อนนะ คือมันมันอึดอัดมาก นี่ค่ะพี่ๆทั้งหมดนี้นะคะ สิ่งที่มี่ได้รับจากพี่ๆพยาบาลก็คือความเอาใจใส่ ความเป็นฮีโร่ชุดขาวแบบที่คนเขาพูดกันค่ะ แต่นี่มี่ได้เจอแบบตัวเป็นๆเลยค่ะ มี่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองครั้งที่รามา ถ้าคุณจำได้คือไฟไหม้
กับแผ่นดินไหว
มี่อยู่ที่นั่นค่ะคุณ มี่ลงไปทำคลิปอยู่ชั้นล่างค่ะ มันไม่ตลกเลยนะคะ คุณขำอะไรคะไฟไหม้ มี่ลงไปเห็นโหเข็นเด็กกันขนของกันเพราะว่าต้องย้ายจากอีกตึกหนึ่งมาอยู่ที่ตึกนี้อยู่นะคะ คือไม่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามตึกนี้ ก็ขนย้ายผู้ป่วยมาอยู่ในตึกนี้ แล้วก็พยาบาลทั้งวอร์ดก็ต้องช่วยกันเข็นมา มีเห็นทุกรูปแบบเลย เหมือนกับว่าประตูห้องพักของทุกห้องมันทลายออกมาแล้วมีแต่ความทุกข์ออกมาเต็มไปหมดเลย มีได้เห็นชีวิตแบบ อ๋อ อนิจจา คือมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนี่เองค่ะ อ้าว รูปหายไปไหนแล้วคะ ถ่ายมาเยอะมากเลยคุณโทรศัพท์มี่มีแต่พยาบาล ครั้งที่สองแผ่นดินไหวค่ะ มี่อยู่ที่นั่น มี่อยู่ชั้นเก้าค่ะคุณ มี่พาผู้ป่วยของมี่ลงมา พี่มวยท่านนี้เป็นพยาบาลที่มี่รักมากๆเลย พี่มวยอาจจะไม่ทราบวันนี้ แต่มี่ทราบว่าวันนี้พี่มวยมาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ พี่มวยอยู่ตรงไหนคะ พี่มวยไม่มา พี่มวยคะ อยู่ข้างหลังนะคะ ตรงไหนคะ พี่มวยเหรอคะ ไหนคะ อ๋อ พี่มวย Hello I missed you ใช่ค่ะ ระหว่างที่มี่ทำคอนเสิร์ตนี้อยู่กำลังคิดงานอยู่มี่ต้องแวะออกจากโรงพยาบาลมาซ้อมนะคะ เวลาที่มี่ไม่อยู่ พี่มวยจะไลน์มา คิดถึงจังเลยค่ะ อืม โอเค มี่ควรได้ออกไปพักบ้างค่ะพี่มวย มีอยู่สี่เดือนเลยนะคะ สี่เดือน <laughs> ทุกวัน พี่มวยพูดกับมี่ว่าวันที่แผ่นดินไหว แน่นอนค่ะ มี่พาผู้ป่วยลงปุ๊บ พี่มวยเป็นคนสุดท้ายที่ลงจากวอร์ดนั้นค่ะ และพี่มวยพูดว่า พี่โทรหาสามีพี่ แล้วพี่ก็บอกกับลูกและสามีว่า ถ้าคนไข้ของมวยไม่ลงออกจากวอร์ดนี้ครบทุกคน มวยจะไม่ไปจากที่นี่ ถ้า ถ้ามวย ถ้ามวยเป็นอะไรไป ก็รู้กันนะว่ามวยอยู่ที่นี่ มวยจะเป็นคนสุดท้ายที่จะส่งคนไข้ลง และจะเป็นคนสุดท้ายที่เดินลงจากชั้นเก้าค่ะ
พี่ม่วงเป็นหัวหน้าวอร์ดท่านหนึ่ง
I love you for that. มีฟังแล้วมันว้าวในหัวใจมากเลยค่ะ คนที่ไม่กลัวตายแล้วตอนนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ทุกคนทำตัวไม่ถูกค่ะ เฮ้ย เรา เราต้องทำยังไง เราไปยืนอยู่ข้างล่างชั้นล่าง ก็กลัวตึกนี้มันจะถล่มลงมาตรงหัว พอไปยืนใต้สะพานลอย เอ๊ะ สะพานจะหล่นมาเหมือนพระรามสองไหม ค่ะ แล้วยืนตรงไหนดีอ่ะ มันไม่มีที่ยืนเลยค่ะคุณ ก็เลยพาคนไข้กลับบ้านค่ะ
เออ
อย่าบอกใครนะคะ
แต่พี่มวยทราบ
และพี่มวยคนเดียวกันนี้เองครับ มีปวดท้อง ผู้หญิงจะทราบว่าจะปวดท้องใช่ไหมคะ ปวดท้องมากเลยค่ะ ความหวังดีกับพยาบาลที่มีให้มี่ มี่ซาบซึ้งมาก คุณมี่ผิดปกติแล้วนะคะ คุณมี่ปวดท้องแบบนี้ต้องไปตรวจค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพี่พาลงไป พาไปตรวจภายในคุณ คืออารมณ์นั้นคือเข้าไปในห้องแล้วค่ะ แล้วมี่ก็ เออคุณหมอจะสวนอย่างนี้เลยเหรอคะ มัน มี่ไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็คุณหมอให้ยามา บอกว่าคุณมี่ไม่ต้องทานยาตัวเดิมแล้วค่ะ ตัวเดิมช่วยไม่ได้ ตัวนี้เลยค่ะอยู่หมัด พอตุ๊บปุ๊บทานเลยค่ะ อย่ารอให้ตุ๊บนาน เดี๋ยวมันจะเอาไม่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ วันรุ่งขึ้นเริ่มตุ๊บค่ะ ตุ๊บปุ๊บมี่ก็จัดยาเลยปุ๊บ ตุ๊บจริงๆค่ะ ปวดหายแต่แพ้ยาหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเสร็จปุ๊บ พี่ พี่มวยคะกดอืด คุณมี่เป็นอะไรคะ หาย มี่รู้สึกวิงเวียนค่ะ แล้วรู้สึกเหมือนหายใจไม่ทั่ว เหมือนเราเมากาแฟสามแก้ว แล้วมี่ก็รู้สึกเหมือน เหมือน เหมือนมี่จะวูบแล้วอะค่ะ หายใจไม่ออก คุณมวยคนนี้ค่ะ หิ้วมี่ลงไปชั้นล่าง นั่งดมฝุ่น พี เอ็ม ควันรถอยู่ข้างหน้า มีอาการหนักกว่าเดิมค่ะ จนคุณมวยก็ปฐมพยาบาลมี่ แล้วก็พามี่กลับขึ้นไปสู่เตียงเฝ้าคนไข้ แล้วก็นอนพัก แล้วก็หายเป็นปกติมาเล่นคอนเสิร์ตให้คุณชมในคืนนี้ค่ะ วันนี้เราทำบุญนะคะ ทำบุญก็ต้องได้อะไรคะ เชิญค่ะ